นะคะอนุมัติในที่ประชุมสมช.เพื่อให้นะคะให้อำนาจกับกองทัพบกไปจัดการกับเหตุการณ์ชายแดนจำได้ไหมจากนั้นกองทัพบกก็เลย ประกาศกฎอัยการศึกแล้วอัยการศึกนั้นเนี่ยก็มอบอำนาจให้กับแม่ทัพภาคที่2และแม่ทัพภาคที่1ไปจัดการชายแดน7จังหวัดแล้วก็ประกาศเขตพื้นที่อัยการศึก เพราะฉะนั้นกฎหมายอัยการศึกทหารเนี่ยคุมอยู่คุมโดยผู้บัญชาการทหารบกและผู้บัญชาการทหารบกก็มอบอำนาจให้แม่ทัพ2และแม่ทัพ1ดังนั้นเนี่ยคุณจึงเห็นว่าทำไมแม่ทัพภาคที่2จึงมีบทบาทเพราะว่าไอ้เขมรเนี่ย มันล่อแต่จังหวัดอุบล สุรินทร์ศรีสะเกษ แต่มันไม่ล่อจังหวัดสระแก้วมันไม่ล่อจังหวัดจันทบุรีซึ่งอยู่ในเขตของแม่ทัพอีกคนหนึ่งเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าจังหวัด เพราะว่าจังหวัดสระแก้วกับจังหวัดจันทบุรี ไอ้ตรงจุดนั้นเนี่ยฝั่งตรงข้ามซึ่งอยู่ตรงฝั่งเขมรน่ะมีแต่บ่อนการพนันคอลเซ็นเตอร์เดอะแก๊งต่างๆที่ทักษิณแซ่อวยมันรู้จักหมด ที่ไอ้วุ้นเส้นมันรู้จักหมดและบ่อนเหล่านั้นจ่าย 30% ให้กับครอบครัวตระกูลฮุนมันหาแดกอยู่ตรงนั้นมันก็เลยไม่สร้างความปั่นป่วนวุ่นวายให้กับพื้นที่จังหวัดสระแก้วกับจันทบุรีเพราะมันกลัวหม้อข้าวหม้อน้ำมันโดนทุบแตก ดิฉันถึงบอกไงว่า ไอ้ตรงจุดของจังหวัดสระแก้วกับจันทบุรี ตึกต่างๆที่มันเป็นบ่อนการพนันทั้งหมดตึกต่างๆที่เป็นแก๊งสแกมเมอร์อยู่ตรงนั้นทั้งหมดซึ่งเป็นแหล่งหาแดกของอีฮุนเซนกับอีทักษิณทั้งหมดนั่นน่ะตรงจุดนั้นน่ะนะ ขนาดฉันไม่ได้เป็นแม่ทัพนายกองฉันยังรู้เลย ว่าตอนนี้เนี่ยมันเอาอีพวกจรวดหัวปีจรี หัวปวดจรวดหัวปีไปวางอยู่ตรงนั้นเอาไปซ่อนอยู่ตรงนั้นเพราะมันรู้ว่า อีทักษิณแซ่อวยกับรัฐบาลชุดนี้จะไม่มีการสั่งบึ้มตรงแถวนั้นเด็ดขาดมันก็เลยเอาจรวดหัวปีไปซ่อนอยู่ตรงนั้น วันนี้เนี่ยถ้าเกิดเนี่ยขนาดดร.มาริกากูไม่ได้เป็นแม่ทัพกูยังรู้เลยดังนั้นเนี่ย งานนี้เนี่ยกองทัพ เมื่อรู้ข้อมูลจากดร.มาริกาแล้วเมื่อรู้ข้อมูลจากแหล่งข่าวที่แน่นหนาแล้วเนี่ย ปล่อยให้มันเก็บจรวดหัวปีไว้ทำพระแสงของเงาอะไรล่ะคะ F16 F10 F16 อะไรมี ไปสำรวจสิคะจรวดหัวปีมันอยู่ตรงนั้นน่ะตรงสระแก้วว่า ฝั่งตรงข้ามกับสระแก้วว่าจรวดหัวปีมันซ่อนอยู่ตรงนั้นรีบจัดการซะก่อนที่มันจะเอามาตุลีวุ้ยประชาชนไทย ตอนนี้ไอ้วุ้นเส้นมันไม่หยุดหรอกทำไมล่ะมันฉุดไม่อยู่แล้ว นาทีนี้เนี่ยมันไปให้สุด หยุดอยู่ที่ชีวิตมันหาไม่แค่นั้น นาทีนี้ทั้งไอ้ฮุนมาเน็ตไอ้ฮุนเส้นเนี่ย มันไปสุดแน่ๆมันไปถึงขั้นสุดมันไม่สนใจชีวิตประชาชนมันไม่เคยเห็นชีวิตประชาชนชาวเขมรเนี่ยนะครับเป็นคนอยู่แล้วมันเห็นชีวิตประชาชนชาวเขมรเป็นผักเป็นปลามาตั้งนานแล้วไม่งั้นมันไม่ก่อสงครามล้างเผ่าพันธุ์ตอนสมัย3 ล้านคนหรอกขนาดคนเนี่ยในประเทศมันยังเคยสังหารมาแล้วเลยไอ้นี่มันอำมหิต เพราะฉะนั้นเนี่ย ประเทศไทยจะปล่อยให้มันเนี่ยนะ สร้างเรื่องสร้างราวอยู่ตรงนี้หรือว่าเราจะจัดการมันก็แล้วแต่แล้วทีเนี้ย จัดไปและไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ยมันไม่หยุดเพราะอะไรรู้ป่ะ ประเทศมันกำลังจะล้มละลาย ตอนนี้เนี่ยเงินสำรองประเทศมันไม่มีเพราะว่ามันไม่มีหลวงตาบัวเหมือนเรา มันไม่มีธนาคารชาติที่เก่งเหมือนเรา และขณะนี้ เงินเรียวของมันเนี่ยมีค่าเท่ากับธุลีดิน และขณะเดียวกันไม่มีใครใช้เงินเรียวมันแต่เงินบาทเรานี่มีคนสะสม ประเทศมันกำลังจะล้มละลายเงินสำรองประเทศมันเนี่ยดูแล ประชาชนประเทศมันได้อีกแค่ประมาณ3 เดือน6 เดือนเท่านั้นรู้หรือยัง และขณะเดียวกันมันเป็นหนี้ล้นพ้นตัวเป็นหนี้ประเทศจีนเป็นหนี้ประเทศอเมริกาและเป็นหนี้ประเทศกูด้วย นอกจากนั้นแล้วเนี่ย มันยังโดน FBI ของอเมริกาเนี่ยฟีดเงินคอร์รัปชันของมัน300,000 ล้านโดยที่เอาไปใช้อะไรไม่ได้เพราะว่ามันเนี่ย ไม่ปราบแก๊งสแกมเมอร์มันไม่ได้ปราบแก๊งอาชญากรรมคอมพิวเตอร์ แล้วทีเนี้ยปรากฏว่ามหาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ยเขาทำวิจัยพบแล้วปรากฏว่า FBI ของประเทศอเมริกาเนี่ยก็เลยมาตรวจสอบบัญชีปรากฏไปเจอบัญชีของหลานมันชื่อไอ้ฮุนโตชื่อไอ้ฮุนโต ไอ้ฮุนโตเนี่ยมันเป็นนอมินีของฮุนเซนเก็บมรดกทรัพย์สินต่างๆไว้ในตระกูลฮุนปรากฏตอนนี้ freeze บัญชีไอ้ฮุนโต300,000 ล้านบาทเอาออกอะไรมาใช้ไม่ได้สรุปมันกำลังละล้มละลายทั้งประเทศและทั้งครอบครัวตระกูลฮุน และขณะเดียวกันทำไมมันต้องพอมันล้มละลายแล้วมันจะไงมันถึงจะมาลบเราล่ะเพราะมันต้องการสิ่งที่ทักษิณชินวัตรเคยประกาศกับเนชั่นจำได้ไหมที่บอกว่าแบ่งกัน 50-50 จำได้ไหมจำได้ไหมที่เศรษฐาทวีสินไปพบกับฮุนมาเน็ตที่ประเทศกัมพูชาแล้วบอกว่าเราเจรจาเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์ใต้ทะเลกันจำได้ไหมแล้วจำได้ไหมที่อีแพทองธารเนี่ยมันไปจับมือกอดเอวอยู่กับอีฮุนมาเน็ตกับอีฮุนเซนหอมแก้มอีฮุนเซนกึกึจากนั้นปุ๊บมันกลับมามันก็มาอวดฉลาดว่านะเราจะฟื้น MOU 44 เพื่อที่จะจัดการเรื่องเกี่ยวกับตรงเกาะใต้ทะเลเกาะกูดมึงจำได้ไหมมึงย้อนดูได้เลยมึงย้อนดูที่สิ่งที่อีแพทองธารมันพูดได้เลย มึงย้อนดูได้เลย นะเพราะฉะนั้น story ทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่พ่อมันสั่งเศรษฐาทำไม่สำเร็จมาสั่งลูกมันเนี่ยคายตะขาบใส่ปากลูกมันเสร็จแล้วปุ๊บคายเมี่ยงคายหมากใส่ปากลูกมันจากนั้นลูกมันก็เป็น DNA พ่อมันคอร์รัปชันโกงกินประเทศชาติกำลังจะเป็นตัวพ่อตัวแม่อยู่นั่นน่ะจากนั้นอีแพทองธารก็ไปประกาศบอกว่าได้จับมือกับฮุนมาเน็ตแล้วฮุนมาเน็ต มาตามความเคลื่อนไหวความคืบหน้าเกี่ยวกับ MOU ปี 44 MOU ปี 44 คืออะไร MOU ปี 44 คือสิ่งที่พ่อมันเนี่ยไปทำสนธิสัญญาร่วมกันกับประเทศกัมพูชาโดยฮุนเซนเซ็นแล้วก็พ่อมันเซ็นตอนปี 44 เป็นนายก ผูกพันมาโดยที่ไม่เข้าสภาแล้วก็ผิดพระบรมราชโองการด้วย แล้วก็ผิด กฎหมาย รัฐธรรมนูญด้วยคือไม่เข้าสภานั่นแหละพ่อมันควรจะต้องติดคุกตั้งแต่ปี 45 แล้วตอนนั้นไม่มีใครไหวตัวทัน นะขณะเดียวกัน มันก็มากลับมาตอนนี้ก็มาต่อยอดอีกรอบหนึ่งมาต่อยอดโดยการที่ไอ้ฮุนเซนมาทวงว่าเฮ้ย MOU ปี 44 เอามาปัดฝุ่น MOU 44 คืออะไร MOU 44 คือว่าการปักปันสันปันน้ำปันดินต่างๆเนี่ยตั้งแต่ตรงจังหวัดอุบลราชธานีสามเหลี่ยมมรกตจนถึงจังหวัดตราดเนี่ย มันสามารถที่จะไปใช้แผนที่ที่มันใช้ก็คือ1 ต่อ 200,000 ทีนี้มึงร้องอ๋อหรือยังวะไอ้ทักษิณชินวัตรเนี่ยมันไปมาสปีดล่าสุดตอนที่มันออกจากชั้น14อ่ะมันบอกเลยว่า มันท่องคำว่า no man's land no man's land เตะตะกร้อข้อปากกันมึงจำได้ไหม เตะตะกร้อข้อปากในดินแดนที่มันบอกว่า no man's land no man's land พ่อมึงสิดินแดนพวกเราทั้งหมดดินแดนประเทศไทยทั้งหมด แผนที่ที่เรายึดคือ1 ต่อ 50,000 เราพอเรายอมรับแผนที่1 ต่อ 200,000 ของไอ้กัมพูชาซึ่งแผนที่ไม่ชัดนั้นเนี่ยเราก็เสียตั้งแต่ปราสาทตาควายตาทมเสียตั้งแต่นู่นน่ะ เสียตั้งแต่จังหวัดอุบลราชธานีสามเหลี่ยมมรกตที่มันไปเผาศาลาจากนั้นยาวไปจนถึงเกาะกูดเธอรู้ไหมเป้าหมายของฮุนเซนกับทักษิณคืออะไร มึงจำมอตโต้คำว่าแบ่งกัน 50-50 ได้ไหมที่ทักษิณไปปาฐกถาที่เนชั่นทอล์กจำได้ใช่ไหมนั่นแหละแบ่งกัน 50-50 นั่นแหละที่อีแพทองธารก็ออกมาพูดว่าแบ่งกันคนละครึ่งอ้อมเกาะกูดแบ่งกันคนละครึ่งมึงจำได้ไหมนั่นแหละอีพ่อลูกคู่นี้ขายชาติ